So full of the.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องเจ้าที่แรงนะคะขอ
Say it with me. Cap, cap,
อีพี
cap,
หนึ่งก่อนนะคะสำหรับการเข้าไปฝึกงานณสถานที่หนึ่ง
cap, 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 cap,
คลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่งนะคะ
cap, cap, cap,
สำหรับคนที่ทำงานคลินิกทันตกรรมนะคะจะเจอปัญหาเรื่องเจ้าที่แรงอันดับหนึ่งเลยคือแบบว่าคนที่อยู่มาก่อนคนที่อยู่มาก่อนนะคะอยู่มาก่อนแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเยินยอตัวเองว่าตัวเองเก่งเก่งมากเก่งที่สุดเก่งมั่นใจเก่งที่หนึ่งเป็นตัวเองสูงเรื่องราวจะเป็นยังไงจะค่อยๆมารีวิวนะคะเพราะเรื่องราวของนางนี่ยาวเยอะมากจริงๆยาวเยอะมากจริงๆนี่คือสิ่งที่เราเจอมากับตัวเลยนะคะเจอมากับตัวจริงๆนะคะใครมีประสบการณ์อย่างไรมาคอมเมนต์แชร์กันไว้ก่อนได้เลยนะคะมันเป็นพลังงานด้านลบค่ะและบอกเลยว่าพลังงานด้านลบพลังงานด้านลบเราจะไม่ทนเราจะไม่ทนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราแก่ไวจิตเสื่อมแล้วเราก็จะรู้สึกไม่เห็นค่าตัวเองดูถูกตัวเองเฮ้ยกูไม่เก่งจริงๆเหมือนที่มันดูถูกกูหรือเปล่าเหมือนที่มันกดให้เราต่ำกดให้เราต่ำแล้วให้ตัวมันสูงขึ้นหรือเปล่าจริงๆเขาก็เป็นคนดีนะดีเป็นบางเวลาเหมือนพวกไบโพล่าจริงๆค่ะก็อยากจะออกมาอธิบายว่าใครมีใครเจอหรือว่าไปทำงานผู้ช่วยแล้วเจอเหตุการณ์อะไรยังไงมาบ้างที่เจอกับตัวแล้วรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะคือแบบอะไรนักหนาวะคือลำพังกูต้องโฟกัสงานก็เยอะอยู่แล้วกูต้องมานั่งเครียดกับหอยหลอดหอยแตกอะไรก็ไม่รู้ว่าคือมันหยุ่มหยิมจุกจิกกะลุงลังไปหมดเลยอะค่ะคือกูควรจะได้เรียนรู้กูควรจะต้องเครียดกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงงานแต่กูต้องมาเครียดกับชีวิตผู้หญิงมุ้งมิ้งห่าเหวอะไรก็ไม่รู้บ้าบอคอแตกมาก
cap, cap, cap.